วิธีทำแผนเที่ยวเพื่อไปยื่นขอวีซ่าง่ายๆ โดยใช้ Canva ค่ะ มาที่ Canva นะคะ จากนั้น search คำว่า Travel Plan ค่ะ แล้วก็เลือกเทมเพลตเนาะ แล้วก็กด search ได้เลยค่ะ เขาก็จะมีเทมเพลตมาให้เราเลือกมากมายนะคะ เราก็สามารถเลือกเทมเพลตที่เราต้องการ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ การทำ Travel Plan ใน Canva ก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าเขามีรูปให้เราเสร็จสรรพพร้อมนะคะ รวมถึงเราสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่า add เพิ่มขึ้นได้เลยนะคะ การทำ Travel Plan เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเอกสารสำคัญนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะขอวีซ่าอย่างเช่นวีซ่าเชงเก้นอย่างนี้เนาะหรือบางคนนะคะที่มีความจำเป็นที่จะต้องไปขอวีซ่าสำหรับเที่ยวเกาหลีเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เรานำไปขอวีซ่าเกาหลีจริง ๆนะคะ อันนี้เราก็จะบอกแผนเสร็จสรรพรวมถึงว่าจะไปที่ไหนรวมถึงแนบภาพไว้ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ไปกับเราเนี่ยเขาเป็นต่างชาติเนาะเขาก็ได้วีซ่าของเกาหลีมาอย่างง่ายดายค่ะสำหรับใครที่อยากได้เทมเพลต content plan นะคะ กติกาง่ายมากก็แค่เข้าไปกดติดตามอยากเที่ยว .com นะคะ ในช่อง TikTok หรือว่าในช่องสีฟ้าก็ได้เนาะ จากนั้นนะคะก็แคปหน้าจอแล้วสามารถไปขอเทมเพลตจากเพจของเราได้เลยนะคะ หรือสามารถส่งมาขอทางอยากเที่ยว .com ได้เลยค่ะ แน่นอนว่าทุกคนก็สามารถใช้เทมเพลตฟรีของ Canva ได้เช่นกันค่ะ